คุณจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าสักวันคุณไปสมัครเข้าคอร์สหรือว่าสมัครงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเพศไหนก็สามารถทำได้ดีพอๆกัน นอกจากนั้นฮะคุณยังมีคุณสมบัติที่ดี จบตรงสายประสบการณ์แน่น ๆ แต่สุดท้ายเขาไม่รับคุณเพราะว่าคุณเนี่ยไม่ใช่เพศที่เขาต้องการ นี่แหละครับ นี่คือปัญหาของสิ่งที่เราเรียกว่า DEI หรือว่าความหลากหลายอย่างที่พวก Woke เนี่ยเขาต้องการให้เป็น สวัสดีครับเพื่อนๆ พูดกันถึง Ubisoft เนี่ยก็คงเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าปีนี้จัดว่าเป็นขาลงอย่างหนักเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มปีมาก็มีโปรเจกต์ล่มๆ มาเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Skull and Bones X Defiant Star Wars Outlaw และหลังจากนี้ก็จะมีเกมนึงที่ออกมานะครับ คือ Assassin's Creed Shadow นะครับ ตอนนี้กระแสก็อย่างที่เห็นนะครับว่าถูกถล่มกันหนักพอสมควรนะครับ โปรเจกต์ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยครับก็ถูกพัฒนาโดย Ubisoft หลังจากที่มีนโยบายด้าน DEI หรือว่าความหลากหลายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คุณก็น่าจะเห็นนะว่าคุณภาพของแต่ละเกมที่ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไง ผมจะไม่มาเจาะลึกแต่ละเกมไปแล้วกันนะครับ ขอให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่ก่อนจะไปคุยกันต่อผมขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะดูเดือดพิเศษสักหน่อยนะครับ แต่ก็จะพยายามไม่ให้มีคำหยาบแล้วกันครับ ล่าสุดนี้ก็มีมาอีกหนึ่งประเด็นครับ Ubisoft ได้มีการเปิด Mentorship Program หรือว่าโปรแกรมพี่เลี้ยงสำหรับการพัฒนาด้านบุคลากรให้มีความรู้และความสามารถมากขึ้น โปรเจกต์ที่ว่าเนี่ยครับใช้ชื่อว่า Develop at Ubisoft ในรายละเอียดของเขานะครับระบุไว้เลยว่าที่ Ubisoft เราต้องการจะสร้างทีมที่มีความคิดสร้างสรรค์และความหลากหลาย และนี่แหละฮะคือจุดมุ่งหมายของ Develop at Ubisoft เราต้องการจะผลักดันและ support เพศที่ถูกมองข้าม โอ้ ฟังแบบนี้ก็คือดูดีแล้วใช่ไหมฮะ ทุกเพศเนี่ยจะเท่าเทียมแล้ว นี่แหละฮะ สังคมในอุดมคติอย่างที่เราต้องการเลยนะครับ ยังครับ อ่านบรรทัดต่อมาก่อนนะครับ โปรแกรมนี้จะสร้าง mentorship opportunities ให้กับ women และ non-binary ที่เพิ่งจบใหม่ หรือมีประสบการณ์ทำงานไม่ถึง สอง ปี และมีความสนใจด้านวิดีโอเกมเพื่อที่จะได้พัฒนาฝีมือด้าน game design และ programming ต่อไปฮึมหลากหลายจริงๆนะครับ รับแค่ผู้หญิงและ non-binary เท่านั้นเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาอ่าน criteria อื่นต่อนะครับ ว่าต้องเป็นยังไงถึงสมัครได้ ข้อแรกก็มาเลยครับ identify as a woman or non-binary คือคุณเนี่ยต้องระบุตัวตนนะฮะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่า non-binary เท่านั้น เน้นคำว่าระบุตัวตนนะครับ คุณไม่ต้องเป็นผู้หญิงจริง ๆ ก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้ก็แปลว่าผมยังมีโอกาสใช่ไหมฮะ เพราะว่าตามหลักคิดของ Woke ทั้งหลายเนี่ยฮะ คือคุณจะเป็นเพศอะไรก็ได้ที่คุณต้องการจะเป็น งั้นผมขอถือโอกาสตรงนี้เลยนะครับ ประกาศตัวต่อหน้าทุกคนในที่สาธารณะเลยนะครับ ว่าต่อจากนี้ไปผมจะ identify ตัวเองว่าเป็นผู้หญิงนะครับ pronoun ของผมคือ she และ her ซึ่งคุณเนี่ยต้องเห็นด้วยกับการเปลี่ยนตรงนี้ของผมด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นคุณจะเป็นพวกเหยียดเพศนั่นเอง นี่แหละครับ ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกอะไรกันบ้างไหมฮะ เพราะว่าอันนี้คือความคิดของคนบางกลุ่มที่เรียกตัวเองเป็นผู้ตื่นรู้หรือว่า Woke นั่นเองนะครับ เขาเป็นผู้ที่ยอมรับความหลากหลาย แต่ความหลากหลายของเขาเนี่ยมันกลับไม่มีผู้ชาย cisgender อยู่ในสมการเลยซะอย่างนั้น เรื่องทั้งหมดเนี่ยครับผมไปฟังมาจากสตรีมเมอร์ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า Vera Dark นะครับผมเนี่ยชอบสไตล์การพูดของเธอคนนี้มากเลยครับเธอเองก็เป็นผู้หญิงนะแต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่อง woke ประสาทแดกแบบนี้ฮะและเธอเองก็เป็นคนที่ call out project นี้เองเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ามุมมองเธอเป็นยังไงก็สามารถเข้าไปรับฟังในคลิปที่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้ได้เลยนะครับพวกบริษัทที่พยายามดันเรื่อง DEI ทั้งหลายเนี่ยครับผมว่าเขาหมกมุ่นเหลือเกินนะกับคำว่าการส่งเสริมการให้พลังงานบวกนะครับสร้างสังคมที่เท่าเทียมแบบว่า empowerment equality inclusive อะไรทั้งหลายนะครับพูดวนๆไปอยู่นั่นแหละฮะแต่มาดูการกระทำแต่ละครั้งที่เขาทำสิฮะมีแต่พวกมือถือสากปากถือศีลทั้งนั้นเลยนะครับคือเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าพลังงานบวกเนี่ยเป็นยังไงไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำว่าความเท่าเทียมคืออะไรเห็นแต่ละเรื่องเนี่ยมีแต่การส่งเสริมความเกลียดชังพยายามผลักคนบางกลุ่มให้อยู่ต่ำกว่าเขาอยู่เสมอนะครับคือผมอยากรู้นะถ้าเขาอยากจะผลักดันความหลากหลายจริงเนี่ยจะระบุทำไมครับว่าต้องเป็นเพศไหนคุณลองคิดภาพดูสิฮะถ้าสมมุติว่ามีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาออกมาทำโปรเจกต์แบบเดียวกันแต่เขาเขียนว่าต้องเป็นเพศชายเท่านั้นคนพวกนี้เขาคงโมโหหัวร้อนแล้วก็ด่าว่าเหยียดเพศกันไปแล้วนะครับประมาณว่าตัวเองอะทำได้แต่ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยทำเมื่อไหร่คือเป็นคนเลวทันทีนะครับยังไงครับเขียนมาว่าเราต้องการจะส่งเสริมให้คุณได้เรียนรู้เติบโตและเป็น developer ที่ดีที่สุดอย่างที่คุณสามารถเป็นได้ยกเว้นว่าคุณเป็นผู้ชายแบบนี้เหรอฮะโอ้โหเท่าเทียมสุดไปเลยครับ คือผมก็ไม่รู้นะว่าจำนวนผู้เล่นเกมของ Ubisoft เนี่ยเป็นเพศไหนกันบ้างแต่ผมคิดว่าบนโลกนี้ประชากรที่เป็นชายแท้ก็ยังมีอยู่เยอะมากๆนะครับและผมเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ของชายแท้ที่เล่นเกมจาก Ubisoft เองเนี่ยก็น่าจะสูงกว่าผู้หญิงและก็ non-binary อยู่นะครับแต่บริษัทเนี่ยกลับคิดว่าการที่จะเอาผู้หญิงและ non-binary มาออกแบบเกมให้ชายแท้เล่นเนี่ยฮะมันคงทำผลงานได้ออกมาดีมั้งเรื่อง DEI เนี่ยครับมันก็เลยทำให้ทุกสายอาชีพดูเน่าเฟะแบบนี้ครับเขาไม่ได้สนใจหรอกฮะว่าคนที่ทำงานเนี่ยจะมีประสบการณ์หรือความสามารถตรงสายงานหรือเปล่าเขาสนใจแค่ว่าคุณเป็นเพศไหนสีผิวคุณเป็นแบบไหนและสุดท้ายผลงานก็ออกมาอย่างที่คุณเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยครับทั้งวงการเกมและก็วงการหนังเลยฮะคือผมคิดว่าสิ่งที่ถูกต้องนะครับคือการจ้างงานแบบนี้ไม่ควรจะมีด้วยซ้ำนะครับเราไม่ควรจะมองนะว่าผู้สมัครเนี่ยเป็นเพศอะไรเป็นเชื้อชาติไหนขอแค่มีความสามารถให้มันเหมาะสมแล้วก็ตรงกับสายงานที่สุดก็พอใช่ไหมฮะคุณลองคิดภาพสิฮะคนสมัครงานแต่ละคนครับก็ต่างตั้งใจทำ ซี วี ตั้งใจทำเรซูเม่อย่างเต็มที่พอยื่นไปไปเจอฝ่ายจ้างงานที่มาคอยคัด ซี วี ก่อนแล้วนะว่าอ่าคนนี้ผู้ชายไม่เอา คนเนี้ยผิวขาวไม่เอาคนเนี้ยดูแมนเกินดูชายแท้ไม่เอา มันทุเรศขนาดไหนอะครับโดนปัดตกตั้งแต่ยังไม่ทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับความพยายามของชายแท้เนี่ยจะไม่ถูกนับในสายตาพวก woke พวก DEI อยู่เสมอนะครับแล้วสุดท้ายครับบริษัทเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยพวกที่ทำงานไม่ได้ที่ถูกจ้างมาเพราะโควต้าความหลากหลายเท่านั้น คนที่เก่งจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่มีงานทำเนี่ยเขาก็จะไปอยู่กับบริษัทอื่นไปอยู่องค์กรอื่น หรือไม่ก็ไปเปิดบริษัทตัวเองมาแข่งกับพวกคุณนั่นแหละครับพวก DEI เนี่ยเขาคิดไม่ได้เลยฮะว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คือตอนนี้ก็มีบทเรียนอยู่เยอะมากๆแล้วนะฮะแต่ก็ยังเห็นว่าไม่เข็ดกันสักทีนี่และไม่ใช่แค่ Ubisoft เจ้าเดียวนะครับ ตอนนี้ในสังคมตะวันตกมีบริษัทที่ทำแบบนี้อยู่เยอะมากๆนะครับ อีกเจ้าหนึ่งในวงการเกมที่เห็นเลยนะครับ ก็คือ Warner Brothers นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ไปแนว DEI มากกว่าตั้งใจทำเกมให้ดีแล้วนะครับ อย่างที่เห็นกับเกม Suicide Squad นะครับ ทุกอย่างก็เป็นอย่างที่ออกมาเลยนะครับ เจ๊งตั้งแต่เปิดตัว ทุกวันนี้ไม่มีใครหันไปมองเกมนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ Ubisoft เองครับ ตั้งแต่เป็นแนว DEI เนี่ยก็มีหลายโปรเจกต์นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เองก็มี Skull and Bones ที่ขายไม่ค่อยได้นะครับ X-Defiant ที่พยายามมาแข่งกับ Call of Duty แล้วก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ มี Star Wars Outlaw ที่เพิ่งเปิดตัวไปลงทุนไปมหาศาลมากๆ สุดท้ายก็ขายไม่ดีอย่างที่เขาหวังไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูอีกเกมเลยฮะ Assassin's Creed Shadow นะครับ อันนี้จะเปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับ คือผมบอกเลยนะว่าผมเองเป็นสาวกของเกม Assassin's Creed มาตลอดนะครับ เล่นมาทุกภาคนะครับ และผมเองก็เอามาทำเป็น benchmark เวลาผม test การ์ดจอ test โน้ตบุ๊กในช่องหลักอยู่ด้วยนะครับ แต่ gen นี้เกมนี้ผมบอกเลยครับว่าผมไม่ซื้อแน่นอนครับ และจะไม่เอามาแม้กระทั่ง benchmark ด้วยซ้ำคือจะไม่พูดถึงมันอีกเลยตอนที่มันเปิดตัวออกมานะครับ คืออะไรอะครับธีมเกมซามูไรและซามูไรเอเชียเนี่ยมีให้เลือกเป็นแสนคน พี่แกไม่เอามานะสถาปัตยกรรมตึกอะไรต่างๆ ในเกมก็ออกแบบแบบขอไปทีนะครับ และยังมีการเอาเพลงฮิปฮอปมาใส่ตอนฉาก combat ของยาสุเกะอีก ง่ายๆ คือทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันแย่ไปหมดเลยฮะ ก็ลองดูราคาหุ้นของ Ubisoft ตอนนี้แล้วกันนะครับ ว่ามันหนักขนาดไหน แต่ผมคิดว่ายังไงเขาก็ยังไม่รู้ตัวหรอกครับ เพราะตราบใดที่เขายังเจ๊งยับแต่ยังมีนายทุนใหญ่มาหนุนหลังเอาเงินมาอุดช่อง หรือขอให้ทำเกมดีๆออกมาสักเกมแล้วขายได้ เขาก็สามารถเอาทุนคืนจากพวกเกม woke ที่มันเจ๊งๆพวกนี้ไปได้อยู่แล้ว ตัวเลขขาดทุนรวมก็เลยดูไม่ได้แย่เท่าไหร่เขาก็เลยไม่เข็ดกันไงฮะถ้าเป็นวงการหนังนะครับ ยกตัวอย่างก็ Disney เลยนะครับ ออกโปรเจกต์ Woke เจ๊งกระจุยกระจายมากี่อัน สุดท้ายก็มาได้ทุนคืนจาก Deadpool แล้วก็ Wolverine อยู่ดี ผมว่าพวกแนวคิด Woke เนี่ยฮะเขาคงหวังว่าจะดึงดันทำเกมทำหนัง Woke ห่วยๆออกมาเรื่อยๆ ขาดทุนเรื่อยๆ ไปก่อน สักวันเดี๋ยวคนก็เปลี่ยนแนวคิดมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า modern audience หรือว่าหัวคิดแนวใหม่ แล้วก็จะประสบความสำเร็จสักวันแหละมั้งเอาจริงๆเกมอย่าง เอ ซี Shadow เนี่ยอาจจะเป็นเกมที่ดีและขายได้จนทำให้ Ubisoft ได้ทุนคืนจากเกมที่เจ๊งไปก่อนหน้าก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่อยากสนับสนุนแนวคิดสุดโต่งแบบนี้ ผมก็จะแสดงจุดยืนด้วยการไม่ซื้อแค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าเกมมันจะดีแค่ไหน ผมก็จะไม่ซื้อนะครับ ผมจะยืนหยัดแนวคิดนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะไม่อุดหนุนบริษัทที่มีนโยบายความหลากหลายจอมปลอม จนกว่าสักวันเนี่ยความหลากหลายนั้นจะเป็นความหลากหลายจริงๆ ที่ทุกเพศ ทุกสีผิวได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม และตอนนั้นแหละครับผมจะกลับมาสนับสนุนบริษัทเหล่านี้ต่อ ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บอกตรงๆครับว่าผมเองก็เหนื่อยเหมือนกันที่จะต้องมาคอยพูดเรื่องด้านลบแบบนี้อยู่ตลอดนะครับคือผมเองก็อยากพูดอะไรที่เป็นพลังงานด้านบวกเหมือนกันนะแต่คือช่วงนี้ไม่มีเลยจริงๆนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับที่คลิปนี้อาจจะดูเป็นการระบายไปสักหน่อยแต่อันนี้คือช่องส่วนตัวผมเองนะครับผมจะเน้นแสดงความคิดเห็นแนวๆนี้เป็นหลักนะครับถ้าใครชื่นชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ไว้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีอะไรที่น่าสนใจอีกผมจะหยิบมาคุยอีกนะครับก็หวังจะเป็นเรื่องดีๆแล้วกันนะครับสวัสดีฮะ